สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้เจนจะมาแนะนำชาบูบุฟเฟ่ อร่อยคุ้มค่าคุ้มราคาด้านหน้าที่พี่เพื่อนๆเห็นนะคะจะเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ ส่วนตัวนะคะเจนคิดว่าถ้าเอารถมอเตอร์ไซค์มาจะสะดวกกว่าค่ะนี่จะเป็นบรรยากาศด้านในของร้านนะคะโปร่งสะอาดสะอ้านค่ะ ทางด้านหน้าเพื่อนๆนะคะก็จะเป็นเมนูของแต่ละอย่างเห็ดเข็มทอง กวางตุ้งหมูสามชั้นเนื้อไก่แบบนี้ค่ะมีทุกอย่างเลยวุ้นเส้นเส้นแก้วนะคะ ผักทานตะวัน แล้วก็ท้องปลาแซลมอนปลาหมึกกรอบปลาแบบแมงกะพรุนอย่างเงี้ยค่ะหมูสามชั้นหมูแผ่น นี่อันนี้อร่อยดีนะใส่มันจะหอมอะค่ะเวลาใส่น้ำซุปมีข้าวโพดก็มี นี่จะเป็นไส้ค่ะจะเป็นเนื้อไก่นะคะถ้าจำไม่ผิดปลาหมึกก็มีค่ะ นี่จะมีแบบเยอะมากค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นปูอัดแบบก้ามปูค่ะ เป็นตับตับเขาก็ดีนะคะแต่ว่าตับไม่ควรจุ่มนานจะแข็ง จะเป็นเต้าหู้ นี่ คือเจนจะแบบถ่ายเพื่อนๆดูนะคะว่าเขามีอันนี้ผักกวางตุ้งว่าเขามีเมนูอะไรบ้างมีของอะไรบ้าง ผักบุ้งค่ะผักบุ้งคือเขาจะเติมของเรื่อยๆนะคะกะหล่ำปี จะเติมของเรื่อยๆของด้านไหนหมดฝั่งไหนหมดเขาก็จะมาเติมค่ะ ปลาหมึกบ้างค่ะ เต้าหู้กรอบนะคะเต้าหู้แห้งกรอบอร่อย เห็ดนะคะมาม่ามีหลายรสชาติมากแต่ละรสชาติก็คือจะสีไม่เหมือนกันด้วยแปลกมากค่ะ นี่ รากบัวอร่อยค่ะรากบัวเวลาใส่ซุปมาล่าซุปอะไรอย่างเงี้ยค่ะปลาหมึกกรอบปลาหมึกกรอบก็จะกรุบๆนะคะเวลาเขาโดนน้ำปลาดอลลี่ นะคะผักกาดขาวค่ะ ลูกชิ้นห่อสาหร่ายนะส่วนเส้นนี้อร่อยมากเส้นสีดำๆ อุ๊ยอร่อยเพื่อนๆอร่อยเพื่อนๆลองชิมค่ะ นี่ค่ะ นี่แล้วแต่คนชอบเส้นมาม่าก็มีค่ะ เส้นมาม่าไทยบ้านเรา หน้าลูกชิ้น ข้าวโพดอ่อนค่ะ ลูกชิ้นเนี่ย ต่างๆอะค่ะ ผักเขาก็จะมีมาแบบเล็กแบบใหญ่ เนื้อไก่3ชั้น คือเขาก็จะแบบมีอย่างนี้ ท้องปลาแซลมอน ที่ถ่ายให้ดูนี่คือเขามีมาเติมเรื่อยๆนะคะ เห็ดหอม เห็ดหอมนี่คือทานแล้วอร่อยค่ะ เวลาทานกับน้ำซุปมาล่าหรืออะไรเงี้ยค่ะ น้ำซุปอื่นก็อร่อยเหมือนกัน ลูกชิ้น หัวไชเท้าหั่นแว่น ทำให้น้ำซุปหวานขึ้นค่ะ เต้าหู้ ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกแบบนี้ก็มีนะคะ แมงกะพรุนทางด้านนี้โซนนี้จะเป็นการปรุงน้ำจิ้มนะคะ แล้วแต่เราจะปรุง จะมีงา มีถั่ว มีพริก มีชูรส มี ซอสหอยนางรมยังมีเลยอะค่ะ น้ำมันงา กระเทียมนะคะ พริกไทยอะไรเงี้ย คือเขามีครบมาก มีซอสโชยุ มี ต้นหอมผักชีนี่จะเป็นน้ำจิ้มของทางร้าน นี่ถ้วยชามค่ะเพื่อนๆ จะเป็นจานชามช้อนตะเกียบไว้คีบ นี่ทางด้านนี้จะเป็นโซน และนี่จะเป็นขนมจีนค่ะ ขนมจีนจะอยู่ฝั่งทางด้านน้ำ ขนมจีบนะคะ ไม่ใช่ขนมจีนขออภัย ดังน้ำอัดลม น้ำอัดลมเขาจะใส่ขวดปิดฝาไว้ น้ำแข็งก็ไม่สกปรกค่ะ สะอาด นี่จากของเจนจะเป็น ซุปมะเขือนะคะ กับหม่าล่าเมื่อสักครู่นี้ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มที่เจนปรุงเอง อร่อย ของทางร้านเจนก็จะใส่ ต้นหอมผักชีนิดนึง นะคะ เพื่อไม่ให้เขาแย่งกลิ่นกัน อันนี้เจนปรุงเองอร่อยเฉยเลย เพื่อนๆต้องลองมานะคะ เป็นบุฟเฟ่ของจริงค่ะ สามารถเลือกน้ำซุปได้2 แล้วก็หัวละ199นะคะ ไม่ชาร์จ ไม่มีอะไรชาร์จทั้งนั้นค่ะ นี่คือเน็ตแล้ว แล้วก็อยู่ตรงจรัญ77 ขนมจีบก็อร่อยนะ น้ำจิ้มก็เด็ด น้ำจิ้มอร่อย นี่ของเด็ดเลยไอติมกะทิต้องลองให้ได้นะคะ อร่อยมากค่ะ สำหรับวันนี้เจนขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Enjoy eating กันนะคะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆจะลองไปชิมกันนะ อร่อยจริงค่ะ บุฟเฟ่คุ้ม